วันนี้ออโต้ไทยอัปเดตจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Thunder Dragon หนึ่งร้อย หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Thailand Tank หนึ่งในยานพาหนะต้นแบบสายพันธุ์ไทยที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานแบบหนักโดยเฉพาะ ไม่ใช่แค่หน้าตาดุดันเท่านั้นแต่ยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสามารถที่ท้าชนรถสายลุยระดับโลก Thunder Dragon หนึ่งร้อย เป็นรถต้นแบบที่พัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยโดยเฉพาะ โดยเน้นการใช้งานในภูมิประเทศที่สมบุกสมบันของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางภูเขาพื้นที่โคลนหรือดินแดง Thunder Dragon หนึ่งร้อย ก็สามารถฝ่าฟันไปได้แบบไม่มีหวั่น ด้วยรูปลักษณ์ที่คล้ายรถถังขนาดย่อมย่อมมันจึงได้รับฉายาว่า Thailand Tank ตัวถังของ Thunder Dragon หนึ่งร้อย ผลิตจากเหล็กเกรดพิเศษที่ผ่านการเสริมความแข็งแรง ตัวรถมีโครงสร้างที่ทนทานสามารถรับแรงกระแทกได้ดีระบบช่วงล่างเป็นแบบออฟโรดเต็มรูปแบบ พร้อมโช้คอัปเกรดพรีเมียมเพื่อรองรับแรงกระแทกจากพื้นถนนที่ขรุขระ ใต้ฝากระโปรง Thunder Dragon หนึ่งร้อย มาพร้อมขุมพลังขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบดีเซลอินเตอร์คูลเลอร์ที่ให้กำลังมากกว่า สามร้อย แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า หกร้อย นิวตันเมตร ทำให้สามารถลากน้ำหนักหรือไต่ทางชันได้แบบไม่มีปัญหา การส่งกำลังเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมโหมด manual และที่สำคัญคือมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time ซึ่งสามารถปรับโหมดการขับได้ตามลักษณะภูมิประเทศ ห้องโดยสารของ Thunder Dragon หนึ่งร้อย ถูกออกแบบให้มีความสะดวกสบายแต่ยังแฝงด้วยความดุดันตามสไตล์รถออฟโรด มีหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ที่สามารถควบคุมระบบนำทาง จี พี เอส กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และระบบความปลอดภัยต่างๆ ได้อย่างครบครันเบาะนั่งเป็นแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังแท้พร้อมระบบ support ในทุกการสั่นสะเทือนเพื่อให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ในการขับขี่ระยะไกล จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างคือระบบความปลอดภัยที่อัดแน่น เช่นระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส ซี และถุงลมนิรภัยรอบคันนอกจากนี้ยังติดตั้งวินไฟฟ้าด้านหน้าที่สามารถดึงรถออกจากหล่มลึกหรือใช้ลากสิ่งของหนักๆได้สบาย ดีไซน์ภายนอกของ Thunder Dragon หนึ่งร้อย มาในสไตล์รถหุ้มเกราะมีไฟหน้าเลดแบบแมทริกพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ดูทันสมัยฝากระโปรงหน้ายกสูงเพื่อเพิ่มระยะการลุยน้ำได้ลึกถึง เก้าร้อย มิลลิเมตร ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วหุ้มด้วยยาง mud terrain ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แม้จะยังอยู่ในสถานะรถต้นแบบแต่ Thunder Dragon หนึ่งร้อย ก็ได้รับความสนใจจากผู้ใช้งานสายออฟโรดจำนวนมาก เพราะเป็นผลงานที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของวิศวกรรมไทย ที่สามารถสร้างรถถังสำหรับถนนเมืองไทยได้อย่างแท้จริง ในอนาคตถ้ารุ่นนี้ถูกผลิตจริงเราอาจได้เห็น Thailand Tank คันนี้กลายเป็นขวัญใจสายลุยทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ และไม่แน่ว่า Thunder Dragon หนึ่งร้อย อาจเป็นสัญลักษณ์ใหม่ของรถออฟโรดไทยที่โลกต้องจับตามอง สำหรับใครที่ชอบสายลุย สายดุดัน ต้องไม่พลาดติดตามข่าวสารของ Thunder Dragon หนึ่งร้อย จากออโต้ไทยอัปเดตเพราะเราจะนำข้อมูลใหม่ๆมาฝากกันอย่างต่อเนื่องแน่นอน